เมื่อพูดถึงวิญญาณ เชื่อว่าอาจมีหลายคนรับรู้ผ่านประสาทสัมผัสทั้งหก รู้ว่าเขาอยู่ตรงนี้ รู้ว่าเขาต้องการอะไร อยากสื่อสารอะไร แต่ก็มีอีกหลายคนเช่นกันที่ไม่ขอพบเจอ เพราะฝังอยู่จิตใต้สำนึกว่า วิญญาณคือสิ่งที่น่ากลัว และจะนำความหายนะมาให้ โลกแห่งวิญญาณเป็นอย่างไร ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เป็นต้นมา ครูบาคันธากับพญาพิงคราช ก็มารับกายทิพย์ของอาจารย์ไพศาล ท่องเที่ยวไปในโลกวิญญาณเป็นประจำ จะมีเว้นบ้างเป็นบางโอกาส การไปก็ไปลักษณะปลิวไปอย่างไร้น้ำหนัก โดยอาจารย์ไพศาลเองไม่รู้ทิศทางที่ไป พอไปถึงที่จุดที่ท่านทั้งสองต้องการจะให้ดู หรือพบปะวิญญาณใด ก็จะหยุดณที่แห่งนั้น เพื่อให้อาจารย์ไพศาลได้ดูสถานที่ หรือพบปะพูดคุยกับวิญญาณที่รอคอยพบอยู่สถานที่ แบ่งออกเป็นสองอย่าง คือที่ร้อนและที่เย็น มีตั้งแต่ร้อนน้อย หมู่คนตายจากโลกมนุษย์ที่มาอยู่ณที่แห่งนี้ ต่างก็นั่งจับเข่า น่าแสดงความทุกข์ แม้ตัวอาจารย์ไพศาลเอง เมื่อเข้ามาสถานที่นี้ ก็รู้สึกร้อนเหมือนอยู่กลางแดดจัดๆ ไม่มีร่มเงาใดๆ ที่ร้อนมากขึ้นกว่านี้ ก็อยู่ที่อีกเขตหนึ่ง ก็ไม่รู้ว่าห่างกันแค่ไหน อยู่ทิศทางใด ในที่ร้อนที่สุด อาจารย์ไพศาลเองก็เข้าไปไม่ได้ ได้แต่ยืนรออยู่รอบๆบริเวณ บรรดาวิญญาณที่อยู่ในที่นั้น ต่างก็กระวนกระวายพลุกพล่าน ส่งเสียงกรีดร้อง โหยหวน ไม่ขาดสาย จะมีการสงบเป็นครั้งคราว และพระสุปฏิปันโนในโลกมนุษย์ได้แผ่เมตตาให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย จะบังเกิดหมอกครึ้ม ปกคลุมในที่ร้อน ทำให้ลดความร้อนแรงลง สรรพสัตว์ที่อยู่ในที่นั้นก็จะได้รับความสุขความสบายชั่วคราว พระสุปฏิปันโน ผู้มีบารมีเช่นนี้ ยังคงมีอยู่หลายองค์ในโลกมนุษย์ ครูบาคันธา อธิบายให้ฟังว่า บรรดาวิญญาณที่อยู่ในเขตนี้ ถ้าทนไม่ได้ก็จะหลบลงมาอยู่ในโลกมนุษย์ แต่ก็มาอยู่ในเพียงชั่วครู่ ก็ต้องกลับมายังที่เดิม น่าสังเกตที่ว่า ที่ร้อนเหล่านี้ไม่มีผู้คุม แต่วิญญาณที่อยู่นั้นก็ไม่อาจเล็ดลอดออกไปได้ วิญญาณที่ร้อนบางวิญญาณก็มีโอกาสเล่าความเป็นมาของตนให้อาจารย์ไพศาลฟัง และขอร้องให้บอกลูกบอกหลาน ญาติพี่น้องให้ช่วยเหลือ โดยทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้บ้าง ครูบาคันธาชี้แจงว่า ในที่ร้อนมากนั้น วิญญาณเหล่านั้นไม่อาจรับกุศลและบุญที่บรรดามนุษย์อุทิศให้ ต้องใช้กรรมให้หมดก่อน ถึงจะพ้นจากที่ร้อน และจะได้ให้รับผลบุญที่ญาติพี่น้องอุทิศให้ภายหลัง หากท่านไม่อยากตกลงไปสู่โลกวิญญาณอันแสนน่ากลัวนี้ ขอให้ทุกท่านจงรักษาศีล หมั่นทำบุญ เสริมสร้างบารมีให้กับตัวเอง ไปอยู่ที่ณที่แห่งหนใด มีแต่ความสุข สงบร่มเย็น ทุกภพทุกชาติไป ขอขอบพระคุณ อาจารย์ไพศาล แสนชัย ที่ได้ถ่ายทอดเรื่องราวไว้เป็นวิทยาทาน และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่ให้การสนับสนุนช่องตลอดมา